สวัสดีครับผมเพชรทองเก้า พชรยิมครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณสิบห้าวันครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พชรยิมเหมือนเดิมครับ
อยู่ที่ไหนนี่ใครนี่
ราชบุรีครับ
ลาดลีนะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราบ้างตอนนี้
เพชรเอกเพชรเมืององค์พี่ๆในค่ายช่วยกันครับ
แล้วพวกในค่ายเชียร์การตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบเจ็ดปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าห้า
มวยสไตล์อะไรครับ
สี่มือครับ
วันนี้เราต้องมาเจอกับเหนือพยัคฆ์เคยต่อยเขายัง
ใช่ เคยแล้วครับ
กี่ครั้ง
ครั้งเดียวครับ
วันนั้นต่อยกันที่
เพชรยินดีครับ
เป็น ศึกเพชรยินดีแต่ต่อยที่ราชดำเนินเป็นไงบ้างวันนั้น
ใช่ครับ ราชดำเนินครับ ชนะคะแนนครับ
เคยชนะเขามาชนะเขาแบบไหนเบียดกันหรือว่าขาด
อ่าได้นับมา
อ๋อได้นับก่อนก็เลยเหมือนชนะมาเลยวันนั้นต่อยยูเวทเท่าไหร่
ใช่ครับ เวทนี้แล้วครับ
ร้อยสิบสามสิบสี่เนี่ยเหรอวันนี้ก็เหมือนเดิม
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ไม่ไม่ทราบครับ
ไม่ต้องเอาเราต้องรู้ตัวเองดิ
เอาผมแล้วครับ
เออ
น่าจะมานิดหน่อยครับขาดนิดหน่อย
มาขาดนิดหน่อยก็คือร้อยสิบสี่ก็อาจจะมาขาดก็คือมาสบายเนาะร่างกายไฟนี่กี่เปอร์เซ็นต์
ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะและล่าสุดต่อยใครไป
ใช่ครับ ไปกับแสนชัยครับเพชรแสนชัยครับ
ที่
ที่อตกครับเอ้ย
เป็นไงบ้าง
เพชรจิตเมืองนนท์ครับอ้อมน้อยครับ
ที่ เออเป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้คะแนน
แพ้คะแนนวันนั้นเวทเท่าไหร่ที่ไปต่อยอมหน่อย
ร้อยสิบสี่
ร้อยสิบสี่วันนี้ก็เลยกลับมาเจอคู่ปรับเก่า
ใช่ครับ
คิดว่าวันนี้ย้ำชัยชนะได้ไหม
ได้ครับ
ไม่ให้เขาเกินเลยเหรอ่ะ
ไม่ไม่
มั่นใจเลย
ไม่ได้ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
สามโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ห้าสิบไฟครับ
คนจังหวัด
ราชบุรีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากแฟนมวยชาวราชบุรีฝากเชียร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่แน่นอนวันนี้คู่เอกช่องทูด้วยอ่ะขอให้โชคดีก่อนครับอ่ะ
เต็มที่ครับ ครับผม